ครับ เพิ่มมาเพิ่มมาแปดตันครับ
เพิ่มเท่าไหร่ครับ จากจากสามตัน
จากสามตันเพิ่มให้แปดตันครับ
เป็นแปดตัน
ไม่น่าเชื่อยังว่าโอ้ผมยังงงอยู่เลย
<laughs> เอ่อต้นขนาดนี้กี่ปีนะ
อ่าหกปีห้าปีห้าปีห้าปีหกปี
หกปี ห้าปีในช่วงบำรุงต้นเนี่ยใช้ต้นหนึ่งประมาณกี่กิโล
ก็ประมาณกิโลกว่าๆนิดๆครับกิโลนึงส่วนมากจะกิโลนะผมใส่ผมจะใส่ไม่มากอาศัยใส่บ่อยไง
กิโลกว่าเองเหรอ อ๋อใส่บ่อย
อ่าใส่ไปเรื่อยๆอ่าสิบห้าวันยี่สิบวันอย่างเงี้ยสิบห้าวันแล้วแต่
ใส่บ่อยคือใส่ยังไง อ๋อแล้วแต่ ให้ปุ๋ยทางดินแล้วปุ๋ยน้ำเนี่ยได้ได้ได้พ่นพ่นไหม
สิบห้าวันหนหนึ่ง
อืม
ครับ
ปุ๋ยน้ำสิบห้าสิบห้าวันหน
ครับผม ห้าซีซีสิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับได้ประมาณนี้
อ๋อ
ก็โอเคนะป่าเพราะว่าปีนี้ใช้แล้ว ยาฆ่าแมลงผมแทบจะไม่ได้ใช้เลยนะ
อ๋อยาฆ่าแมลงที่ไม่ใช่เลยลูกขนาดนี้เนี่ยถือว่าพอใจไหมที่ใช้
ปี พอใจครับปีนี้ติดสวยอย่างนี้ติดถือว่าไม่แน่นหนา
อืม
อ่าแล้วมันกระจายดีแล้วก็ลูกผมคาดว่าลูกโตแน่นอนปีนี้
อืม
เพราะปีที่แล้วผมไม่มีเงาะคัดขายเลย
อ่าคาดว่าจะเก็บได้ประมาณวันที่เท่าไหร่เนี่ย
อ่าประมาณ วันที่สิบ เมษายนน่าจะเก็บได้ครับ
สิบเมษา
ครับผม
แล้วแล้วทุกปีนี่จะเก็บอยู่ประมาณนี้หรือว่าหลัง
หลังสงกรานต์ปีที่แล้วครับ
อ๋อทุกปีจะหลังสงกรานต์
ครับ ปีนี้ รู้สึกจะเร็วขึ้นมาประมาณสิบวันหรืออาทิตย์หนึ่งเนี่ย
เป็นรุ่นสอง
ครับผมแถบนี้จะเป็นต้นสองรุ่นสองแถบโน้นจะเป็นรุ่นแรก
เนี่ย ก็ขนาดนี้ถือว่าถือว่าดกไหม
ดกครับดกจะเงาะถ้าเกินสิบห้าลูกไปดก
อืม
ถือว่าดกอ่าสักเจ็ดแปดลูกอ่ะกำลังดี
กำลังดี
อ่าแต่นี่สลัดอีกครับ
ที่ใช้กระปุ๋ยเอสคลาสเนี่ยที่ประทับใจอยากให้พูดว่าประทับใจประทับใจในตรงไหน
ผมประทับใจตรง มันไม่น่าโตมันยังโตครับ
อ่า
อ่าลูกไม่ไม่น่าจะโตดกก็ดกนะปีที่แล้วแต่ว่าปีนี้โอ้โหมันพอมันขึ้นมามันโตได้ไงยี่สิบวันจะเก็บนะครับ
อ่า อืมอืม
โต ผิดปกติเลย
คือปกติเลย
อ๋อบอกว่ายังไงก็ไม่โตปีนี้ไม่โตขายถูกเขาบาทสองบาทไม่เป็นไรผมบอกคุยกับแม่บ้านแต่โอ้โหพอพอมันเริ่มเข้าเนื้อเริ่มเริ่มมีสีนะ
นะ เออ อืมอืมอืม อืม
โตโตไวผิดปกติมาก
เออเกี่ยวกับรสชาติเนี่ยหลังจากที่เราใส่ปุ๋ยเอสคลาสแล้วรสชาติเนี่ยแตกต่างไหม
หวานกรอบนะครับหวานกรอบ
รสชาติจะหวานกรอบใช่ไหม
ครับหวานกรอบครับหวานกรอบ
อืม
หวานแล้วก็เปลือกเขาจะ หนา
เปลือกจะหนา
หนาแล้วก็ไม่ช้ำง่าย
อืม
เหมือนเหมือนเงาะสีทองเลยเงาะโรงเรียนเหมือนเงาะสีทอง
อืม เออ
โอ้โหขนแข็ง
มันแข็ง
ขนแข็งครับขนแข็ง
เออ
ยอมรับเลยขนแข็งมาก
อืม อยากจะฝากให้แนะนำให้ใช้ปุ๋ยเอสคลาสว่า
ครับ
ใช้กับเงาะแล้วเป็นยังไงบ้าง
ผมว่าผมว่าใช้ใช้ปุ๋ยเอสคลาสผมปุ๋ยเคมีก็ใช้มาเยอะแล้วลองเปลี่ยนมาใช้เอสคลาสดูทุกคนจะไม่ผิดหวังอะผมรับประกันได้ว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
<laughs>
อยากเชิญชวนแล้วเพราะว่าเราไม่ต้องพึ่งเคมีแล้ว
อืม
ความคิดของผมคือไม่อยากจะพึ่งเคมี
ครับ
ยาฆ่าแมลงก็ลดน้อยลงอะไรพวกนี้ก็ลดน้อยลงชีวิตเราก็จะ
อืม
ยืนยาวขึ้นและ
ปลอดภัยขึ้นอย่าขึ้น
และจะรวยนานๆทนๆ <laughs> ครับ
จะมาดูว่าที่ใช้ปุ๋ยเอสคลาสแล้วกับยางพาราเนี่ยผลผลิตมันออกมาอย่างไรนะครับในในแปลงในแปลงยางพาราของคุณสมศรีนี่ตรงนี้กี่ไร่ครับเนี่ย
ประมาณสิบเอ็ดไร่
สิบเอ็ดไร่สิบเอ็ดไร่นี่อยู่ที่ประมาณทั้งหมดประมาณกี่ต้น
ประมาณเจ็ดร้อยต้น
ประมาณเจ็ดร้อยต้น เจ็ดร้อยต้นยางพารานี่กี่ปีครับ
สิบสามปี
ยางพาราสิบสามปี และหลังจากที่ใช้ปุ๋ยตัวอื่นแล้วเนี่ยกลับมาใช้ปุ๋ยเอสคลาสนี่เห็นข้อแตกต่างกันยังไง
อ๋อแตกต่างกันค่ะเพราะว่าใช้ปุ๋ยอย่างอื่นแล้วมัน มันออกน้อยอ่ะเป็นหมากออกน้อย
มันออกน้อย อืม
แต่ใช้เอสคลาสแล้วมันมันออกเพิ่มอีกครึ่งหนึ่ง
ออกเพิ่มครึ่งหนึ่ง
ค่ะ ก่อนนั้นมันได้วันละสามสิบกว่ากิโล
สามสิบกว่ากิโล
อ่าตอนพอใช้เอสคลาสแล้วมันออกหกสิบกว่ากิโลถึงเจ็ดสิบกิโลต่อวัน
อ๋อทรา ทราบมาว่าแต่ก่อนนี่ใช้ นี่เขาเรียกอะไรนะ
ถ้วย
ถ้วยใหญ่
ถ้วยใช่ไหมเรียกถ้วยเนาะ
ค่ะ
ถ้วยยา
อ่าแต่ก่อนใช้ถ้วยเล็กอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะใช้ถ้วยเล็ก
พอหลังจากใช้เอสคลาสแล้วนี่เป็นเป็นเป็นไงมันมันเต็มเลยเหรอ
มันเต็มล้นไหล
เต็มจนล้นไหลเลย
อ่าแล้วก็เลยใช้ถ้วยใหญ่
โอ้ก็เลยมาเปลี่ยนใช้ถ้วยถ้วยใหญ่อย่างนี้
ค่ะ
ปุ๋ยน้ำได้ฉีดพ่นบ้างไหม
พ่นค่ะ
ปุ๋ยน้ำผสมยังไงครับ
ฝาหนึ่งใช้น้ำยี่สิบลิตร
อ๋อหนึ่งหนึ่งฝาต่อน้ำยี่สิบลิตร
ค่ะ
แล้วแล้วฉีดห่างกัน ครั้งหนึ่งกี่วันกี่วันครั้ง
ก็ประมาณเจ็ดวัน
โอ้ฉีดเจ็ดวันเองเหรอ
ครั้งแรกครั้งแรกเจ็ดวัน
โอ้ครั้งแรกเจ็ดวัน
ค่ะ
อืม
พอพออีกต่อไปก็สองห้าวัน
อ๋อ อ่ะงั้นเดี๋ยวจะให้ทดลองให้คุณ บุญชูนะครับลองลองกรีดดูที่ว่า วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
วันนี้วัน ที่สิบเอ็ด
วันนี้วันที่สิบเอ็ดพฤษภานะครับ
พฤษภา
เวลาก็ประมาณบ่ายบ่ายโมงตรงพอดี นะเดี๋ยวจะให้คุณบุญชูลองลองกรีดดู
ดูนะ โอ้ยไม่รู้จะดึงทันไหม โอ้ย โหยมันไหลแรงเหลือเกิน เนี่ย โอ้โหมันไหลไปทั่วเลย โห ดู
นี่ลองดูอีกต้นหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็เวลาบ่ายโมง เศษๆนะฮะก็ลองดู
โอ้ไหลแรงเหลือเกิน เห็นไหม เห็นเห็นนะอุ๊ย
ก็อยากให้คุณบุญชูฝากพี่น้องสวนยางที่ว่าการใช้ปุ๋ยเอสคลาสแล้วเนี่ยคุณบุญชูมั่นใจแค่ไหนอย่างไรนะครับ
ดีดีมากๆเลยอ่ะเพราะว่า มันมันมันออกดีอีกเท่าตัวเลยอ่ะ
ครับ
เมื่อก่อนใช้ปุ๋ยเคมี ทั่วๆไปสูตรยี่ห้า ยี่ห้าเจ็ดเจ็ดแล้วผักนี่นะ ดูไม่ได้เลยแหละ พอจะถอนแต่ละทีต้องป้อนทิ้งหมด แล้วมา <coughs> พอดี พอดีหลานมาแนะนำอ่าเอสคลาสของ เนี่ยปุ๋ยเอสคลาส ผมก็เลยลองใช้ดู แล้วหลังจากนั้นผักก็ดีขึ้นมาดีขึ้นมา จนมาเริ่มถอน ผักนี่ดีทั้งหมดเลย ก็ไม่ก็อยากจะหักว่าใครอยากพบเจอแล้วก็อยากจะใช้ต่อก็เชิญนะมันดีมันใช้ดีจริง
ที่ที่ว่าดีนี่มันเป็นยังไงนะฮะ
ๆคือครับ ใบเมื่อก่อนนี้เคยถอนขึ้นมา ต้องป้อนทิ้งจะเหลือแค่ใบสองใบเองจนมาเดี๋ยวนี้นี่ ใช้ได้ครับทั้งหมดเลยอย่างมากก็ใบหนึ่งที่ที่จะต้องทิ้งหลังจากที่ใช้ปุ๋ยอันนี้มาไม่กี่สัปดาห์เอง
อืม
ดีจริงๆครับผมยอมรับว่าดีจริงๆ
แล้วก็เอ่อแต่ก่อนใช้ปุ๋ยเคมีนี่ผลผลิตเป็นยังไงบ้างครับราคาที่ได้เก็บเก็บผลผลิตยังไง
โอ้ราคานี่ราคานี่ทางพ่อค้าเขาตั้งให้เราตลาด ในกรุงเทพมันลงเขาก็ต้องลงตามตามไปถ้ามันแพงก็แพงแต่ฟาร์มสวยนี่เขาจะต้องชมเลยว่าสวยจริงๆใบมันสด
แล้ว แล้วแล้วผลผลิตเอ่อ
ผล
ต่อต่อแปลงนี่เท่าไหร่ครับแต่ก่อนใช้ปุ๋ยเคมี
อ๋อ เมื่อแต่ก่อนนี้มัน เมื่อผักเริ่มต้นเลยมันดีอยู่ก็เคยได้ตก แสนห้าแสนหกแต่นี้ เมื่อผักมันเสียไปเมื่อรุ่นที่แล้วก่อนจะใช้ปุ๋ยของเอสคลาสเนี่ย ถ้าได้พบตัวนี้ก่อนเนี่ยอาจจะอาจจะได้ถึงแสนฝ่าแต่นี้ผักมันเสียไปก่อนหน้านี้ซะเยอะครับ
อืม
ก็เลยมาได้พอพอหลานสาวมาแนะนำปุ๋ยตัวนี้ พอใช้แล้วมันก็ดีดีขึ้นเลยดีมากเลยแหละ ก็ถ้าหากว่าใครจะ ถ้าใครพบเจอหน่วยนี้ใครจะลองเอาไปใช้นี่ได้ผลแน่นอนเลยครับ
ถอนไปอ่ะ
เมื่อแต่ก่อนก่อนที่ใช้ปุ๋ยเคมีอยู่ร่องหนึ่งตลอดร่องเนี่ยถอนน่ะจะได้อยู่ประมาณเก้าสิบโลแต่พอมาใช้ปุ๋ยของเอสคลาสนี่ แค่ยังไม่ถึงครึ่งเลยเนี่ยได้ไปแล้วอ่ะเจ็ดสิบโลแล้วอ่ะแล้วก็คิดที่ว่า
อีกครึ่งร่องขวา
อีกครึ่งร่องกว่าเนี่ยมันก็จะได้ได้มากเลยได้มากกว่ากันอีกเกือบเท่าตัว จากก่อนที่ใช้ปุ๋ยเคมีนะเดี๋ยวนี้มาหันมาใช้ปุ๋ยของเอสคลาสนี่
อืม
ผักดีขึ้นมามากแล้วก็ได้ได้ได้น้ำหนักมากกว่าเดิมเยอะเลยครับตอนนั้นมันเสีย ใบนี่ขาวหมดเลยแล้วเป็นขอบขอบเป็นเชื้อราเน่าหมดเลย หลังจากนั้นมาที่ว่าหลานมาแนะนำให้ใช้นี่ ผักดีวันดีคืน จนมาเดี๋ยวนี้ ถอนไปขนาดเนี้ย
สามหลัก
สามหลักเนี่ยได้ไปแล้วเจ็ดสิบโลแล้วอีกตั้งห้าหลักอ่ะ
อืม
เคยล่องหนึ่งเนี่ยได้เก้าสิบโลแค่นั้นทั้งหมดล่องเลยนะยาวแปดเก้าหลักเนี่ยได้เก้าสิบโลละ
ได้แค่เก้าสิบอ๋อ นี่ นี่ขนาดยังไม่ได้ใช้ปุ๋ยเม็ดของเขาใช่ไหมคะใช้แค่ฉีดพ่น
อืมอย่างอย่างนี้อีอีใช้อย่างนี้
อืม
แล้วร่องนี้เดี๋ยวต้อง
แค่สามหลักนี่
อ่าแค่
แค่
เจ็ด
สามหลัก
สามหลัก
สิบโล
เจ็ดสิบโล
แล้วอีกห้าหลักอ่ะ
เดิม
มันจะเพิ่มมาจากนั้นอีกต้องประมาณ
อืม โอ้
เพิ่มเพิ่มมากันเยอะเลยครับ
อีกร้อย
อ่าแค่ใช้ไปแค่ห้าสัปดาห์
เพราะว่าเรายังเรายังถอนไม่หมดเลยยังเราก็ยังพิสูจน์ไม่ได้ว่ามันเพิ่มต่อร่องมันเท่าไหร่
ชื่อนางละเวงหัสดีค่ะ บ้านเลขที่สี่สิบเอ็ดทับหนึ่ง หมู่สิบเอ็ดคลองกระบืออำเภอปากพนังจังหวัดนครค่ะ
อ๋อใช้ปุ๋ยนี้มานานแล้วยัง
ใช้มาสี่ห้าปีแล้วค่ะ
อ๋อแล้วใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง
ใช้แล้วดีค่ะลำต้นแข็งแล้วก็ไม่เป็นโรคแล้วถึงก็ ไม่ลม
อือฮึ
โฉปฏิไม่ลมมันเลยมาว่าเบือน
อ๋ออ๋อรวงรวงใหญ่
หลวงใหญ่และน้ำหนักดี
ก็คือเมื่อก่อนเนี่ย อ่ากระสอบหนึ่งจะกี่กิโลคะใช้ปุ๋ยอย่างอื่น
ประมาณ แปดสิบกิโลค่ะ
แปดสิบกิโลพอมาใช้ปุ๋ยเอสคลาสล่ะคะ
ได้ถึงเก้าสิบห้าถึงร้อยกิโลค่ะ
อ๋อเก้าสิบห้าถึงร้อยนะคะ
เยี่ยมจริงๆ
ครับสวัสดีครับเอ่อผม สมพงษ์สิริชัยครับ เป็นกรรมการชาวไร่อ้อย เขตเจ็ดแล้วก็เป็นกรรมการชาวไร่อ้อยเขตสิบเอ็ดครับ เป็นหัวหน้ากลุ่มชาวไร่อ้อยเจ็ดจังหวัดครับ มีทั้ง สุพรรณบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง ชัยนาท นครสวรรค์ อุทัยธานี แล้วก็จังหวัดกาญด้วยครับ รวมเนื้อที่ประมาณก็ก็ประมาณ สองหมื่น ไร่ครับ ผมเริ่มใช้ครั้งแรก ของปุ๋ยเอสคลาสเมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม ห้าสอง ปี ห้าสอง ครับ แล้วก็ หนแรกตัดพันธุ์ไปได้ไร่ละ สิบสาม ตันกว่าครับ และหนหลังนี่ก็ตัดพันธุ์ไปอีกก็ได้ไร่ละ สิบสอง ตันกว่าๆครับ รวมสองครั้งก็ได้ไร่ประมาณ
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า ตันกว่าๆครับ ไปทำอ้อยหีบ
ห้าสาม
ไปปลูกอ้อยใหม่ที่ด่านช้างครับ ประมาณร้อยไร่ครับ ก็ตอนนี้ก็เริ่มมาตัดเมื่อประมาณวัน ที่ ยี่สิบแปด กุมภานะ เริ่มเริ่มตัดแต่ก็ฝนตกครับ แต่ก็ได้ไร่ประมาณ ยี่สิบ ตันครับ ก็ตอนนี้ก็ความหวานที่ได้ก็ประมาณ สิบสาม เศษๆครับ สิบสามจุดหกสี่ ที่ที่ตัดอยู่นะ ตัดเมื่อตอนกุมภานี่พอดีมีฝนตกลงมาครับ ก็เลย ซี เอส ก็อาจจะตกไปหน่อยครับ แต่ถ้าฝนหยุดแล้วก็น่าจะดีขึ้นนะครับ ซี เอส นะครับ ครับ
แล้วตอนนี้ใช้ไปแล้วตั้งแต่เริ่มมากับลูกไร่ใช้ไปแล้วประมาณ
ก็ประมาณ สองร้อย ตันครับ วิธีการใช้ตอนปลูกผมก็ลองก้นหลุมอยู่นะครับ แล้วก็ ครั้งแรกใช้รองก้นหลุมแล้วก็ปลูก แล้วก็ครั้งที่สองก็ใช้ก่อนพรวนนะ พอจะพรวนก็ใส่ ใส่สองครั้งครับ ครั้งละประมาณ ห้าสิบ กิโลครับ สองครั้งก็ประมาณ ร้อย กิโลครับ ปุ๋ยน้ำก็ฉีดประมาณเดือนละครั้งครับ ก็ใช้ปุ๋ยน้ำเอสคลาสนะครับ อัตราส่วนก็ สองร้อย ซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตรครับก็แมลงหนอนกอก็ไม่มีครับตอนนี้
ปัญหาของแมลง
แล้วรู้สึกว่าจะมีแตนเบียนเข้ามาอยู่ด้วยฮะ รักษาธรรมชาตินะ ไม่ให้
ก็ดี
ไม่ให้ธรรมชาติมันตายฮะ คือพวกแมลงที่มีประโยชน์นะครับ เพราะตอนนั้นผมเอาแตนเบียนไปปล่อยทิ้งไว้ด้วยครับ ที่ที่ไร่ผมก็ใช้ปุ๋ยน้ำเอสคลาสแล้วก็ ปุ๋ย ปุ๋ยอินทรีย์เอสคลาสครับที่ใส่ อ้อยแล้วก็ฉีดโดยใช้ปุ๋ยน้ำฉีดครับ ก็เรื่องดินที่ผมใช้ปุ๋ยเอสคลาสมานี่รู้สึกว่าดินมันจะร่วนซุยดีครับ ไม่ไม่เหนียวแน่นอะไรครับ ทำให้ดินมันร่วนซุยดีครับ ที่ใช้เวลาลากกระเบอร์ก็ครั้งเดียวก็ร่วนซุยดีอะ ไม่ไม่ติดเป็นเหนียวเป็นแผ่นเป็นก้อนนะฮะ
อืม
รู้สึกว่าอินทรีย์ก็มีประโยชน์มากตรงนี้นะครับ ที่ทำให้ดินร่วนซุยดีครับ
ใช้อินทรีย์กับเคมีอยู่ผสมกัน
ครับเป็นยังไงบ้างครับ
ปานกลางใช้มันก็ยังไม่ถึงกับดีมาก พอมาใช้ บริษัทของเอสคลาสเนี่ย เรียกว่า ดี ดีร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ความแตกต่างถ้าใช้ปุ๋ย ของบริษัทเอสคลาสนี่ มันจะมีความสมบูรณ์ จะดำขึ้นลูกออกมาแล้ว มันจะดูรู้สึกว่าขาว เนื้อแน่นประกันน้ำหนักดี เนื้อไม่ฟ้าม ปุ๋ยเม็ดนี่สักสองกระสอบเล็กนี่ต่อต่อไร่ ปุ๋ยน้ำก็ อาทิตย์ฉีดฉีดหนหนึ่งแต่ฉีดแค่ห้าซีซีต่อน้ำหนึ่งปี๊บ
ต่อน้ำ ได้เก็บเกี่ยวผลผลิตไปบ้างยังครับ
เก็บแล้ว
เป็นไงบ้างครับ
ก็เรียกว่าดี เทียบกับไอ้เมื่อก่อนนี้
เมื่อก่อน
ไอ้นี่น้ำหนักจะดีกว่า ใช้ของเอสคลาสเนี่ย
อืม
แล้วเนื้อเนื้อแน่นน้ำหนักดี
อ๋อน้ำหนักดีผล
ผิวจะขาวหวานกรอบด้วย
ถ้าเป็นช่วงหน้าผลไม้แต่ก่อนเนี่ย ที่เราใช้ปุ๋ยเคมีอะไรเนี่ยมันจะอยู่ประมาณเท่าไหร่
ก็อยู่ประมาณมันจะต่ำกว่านี้หน่อยนะ การที่ว่า ของมันคุณภาพมันแพ้กันหน่อยเงี้ย
อืม
แต่ถ้ามาใช้ปุ๋ยตัวนี้แล้ว รู้สึกว่ามันสวยขึ้นดีขึ้นอ่ะ
ราคาก็สูงขึ้นใช่ไหม
อ่าราคาก็สูงขึ้นฝากกัน
น้ำหนักแล้วก็ขึ้นอีก
อ่าประมาณสัก
อ๋อ
กิโลไม่ต่ำจากสองสองบาทอะเพิ่มขึ้นอะ
อ๋อ ขาวดีนะฮะ